สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมนะครับการติดตั้งนะครับโซลาร์เซลล์ระบบ off grid นะครับระบบนี้นะครับจะใช้แผ่น สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับอยู่ที่ สี่ แผงนะครับอนุกรมกันเป็น สอง string นะครับวันนี้เรามาดูระบบกันนะครับ วันนี้ได้เลือกใช้เป็นของ Apple Green นะครับที่ใช้ดูนะครับ อย่างแรกมาดูกันเลยครับ ตัวแรกจะเป็น charger ครับเป็น เอ็ม พี พี ที นะครับของ Apple Green นะครับตัวนี้เราสามารถที่จะดูค่าเช็คค่าต่างๆได้เลยนะครับ ก็ดูที่ระบบนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนข้างๆเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้นะครับว่าบอกอะไรบ้างนะครับเขาบอกแรงดันจากแผงครับ ตรงนี้สาม อ่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ โวลต์นะครับ กำลังไฟฟ้าที่ชาร์จลงไปนะครับอยู่ที่ สามร้อยกว่าวัตต์นะครับจำนวนแอมป์อยู่ที่ สิบเอ็ด แอมป์นะครับเป็น เอ็ม พี พี ที ชาร์จนะครับไปที่แบตแบตอยู่ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับเราสามารถดูได้ อันนี้คือเป็น total เป็น daily นะครับที่ เขา คำนวณให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก เค นะครับ นี้เราก็สามารถดูเป็นกราฟได้นะครับว่า เรื่องอุณหภูมิเรื่อง current ต่างๆนะครับ เราสามารถดูได้เหมือนกัน นะครับ ตัวแรกเป็น charger นะครับ เอ็ม พี พี ที นะครับ เราก็จะใช้คลิปแอมป์วัดดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับกระแสนะครับที่ลงไปชาร์จนะครับ ตอนนี้นะครับกระแส ที่ลงไปชาร์จนะครับ จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก นะครับ ซึ่งมันตรงกันกับตัว เอ็ม พี พี ข้างบนนะครับ แบตเราใช้เป็นแบตแห้งนะครับ ขนาด แปดสิบ แอมป์นะครับอนุกรม นะครับสองลูกแล้วก็ขนานกันเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ต่อมาครับระบบนี้สำคัญกันครับเป็น ดี ซี Surge นะครับ เอาไว้กันฟ้าผ่านะครับ ก็ต่อมาจากแผงแล้วก็มาเข้าตรงนี้ อของ Apple Green เหมือนกันครับ ครับโอเค ตัวต่อไปครับไปดูหัวใจหลักเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเป็นชนิด Pure Sine Wave นะครับเป็น charger นะครับ ตัวนี้ผสมไฟบ้านได้นะครับ แต่ว่า เราอยู่ที่ สวนนะครับ เราไม่มีไฟฟ้าเราก็จะใช้เป็น ไฟจากอินเวอร์เตอร์ pure ๆเลยนะครับ ดูที่หน้าจอครับตรงนี้ ตอนนี้เปิดทีวี เปิดพัดลม แล้วก็ตู้เย็น แล้วก็หลอดไฟข้างล่างนะครับ เปิดไว้ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราสามารถดูได้ครับความถี่ออกไปที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ตรงนี้จะเป็นแบตครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ระบบนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ อันนี้เป็น main เป็นตัวหลักของไฟบ้านนะครับเขามาเดินไว้ ผมก็มาเสริมในตัวของระบบโซลาร์เซลล์เข้าไปนะครับ ผมจะเปิดไฟนะครับ มันก็จะโหลดนะครับ ไฟนะครับ มีทั้งหมด สิบ หลอด เป็นหลอด ขนาด สิบ วัตต์นะครับ ทั้งหมดเลย อันนี้ก็ สิบ วัตต์เหมือนกันนะครับเราเปิดไว้ โอเค ครับ เดี๋ยวลงไปลงข้างล่างครับ ลงไปดูข้างล่าง รอบบ้านก็ติดตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ข้างล่างตอนนี้ก็จะติดเปิดทีวีนะครับ พัดลมแล้วก็ตู้เย็นเดี๋ยวเราไปดูตู้เย็นครับ ตอนนี้เปิดไฟข้างล่างครับทุกหลอดครับ แล้วก็กำลังจะดูดูทีวีอยู่นะครับทีวีดิจิตอลทางทุ่งนา มีพัดลมด้วยนะครับ ทีนี้มาดู ตู้เย็น ตอนนี้ไฟห้องน้ำครับ ตอนนี้เปิดพร้อมกันนะครับ โหลดพร้อมกันทุกอย่างเลยเป็นไฟห้องน้ำนะครับ ข้างใน เป็นตู้เย็นสองประตูนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ เป็นตัว Junction Inverter นะครับ เป็นตู้เย็นอินเวอร์เตอร์นะครับของ Sharp นะครับ กินไฟอยู่ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์นะครับ ตรงนี้เย็นครับ มีเนื้อมีอะไรมีน้ำเย็นแล้วนะครับ เหลือแค่แช่เบียร์ หรือข้างล่างข้างบนเย็นครับ ตรงนี้ แยกห้องนะครับ ทั้งหมดเลย นะครับเดินติดตั้งเรียบร้อย มีไฟในครัว นะครับ ก็ไฟห้องน้ำไฟห้องน้ำครับ ไฟห้องน้ำเปิดได้เลยนะครับ ตอนนี้เราโหลดไฟพร้อมกันก็จะอยู่ประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อกี้ก็ได้เจาะใช้สว่านโน่นนี่นั่นเจาะทั้งหมดแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับโคบอนโซลาร์เซลล์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก หก ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ